สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาถึงแล้วนะวันที่ สิบ นะครับเป็นกิจกรรมของอะไรเอ่ย Venom X Free Fire นะครับผมซึ่งอาจจะบอกว่าวันนี้จะเป็นทางด้านของไอเทมที่เรียกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผมหรือมอเตอร์ไซค์ skin Venom นั่นเอง แต่เขาบอกว่ายังไม่มาน่าจะมา สิบโมงหรือเที่ยงของวันนี้ครับและต้องขอลานะครับผมแล้วก็มาเช็คกิจกรรมนี้ก่อนนะครับผมซึ่งอย่าลืมนะครับผมซึ่ง Free Fire Max นะครับผมก็คือจะจบวันนี้นะครับผมก็คือจบวันนี้ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะจบกิจกรรมครับซึ่งกดรับให้หมดครับไม่ว่าจะเป็น skin ปืนตั๋วสุ่มปืนอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่ง skin ปืนบวก StatTrak ด้วยนะครับผมเป็น เอ็ม โฟร์ แล้วก็บัตร Evo อีกหกใบนะครับรับข้างในกับข้างนอกนะพี่บอกไว้แค่นี้นะสำหรับคนที่ยังไม่รับนะครับผมอ่ะแล้วเรามาดู เอ็ม โฟร์ กันนะครับผมซึ่งก็มันอยู่ไหนวะโอ้โหเยอะเหลือเกินหลายก็บอกสีชมพูดีนะสีชมพูกับสีฟ้าพี่ชอบนะบวกอัตราการยิงนี่ไม่ใช่นะครับนี่เป็นอันนี้เลยนะครับผมซึ่งบวก stack ด้วย stack คืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม stack บวกระยะกับ magazine นะครับไม่ได้บวกแม่นยำไม่รู้จะมาทำไมแต่พี่คิดว่าสีชมพูดีกับสีฟ้าบวกอัตราการยิงสองอ่ะแล้วก็ไปใส่แบบอัปเกรดอ่ะชิปอัปเกรดที่ตู้ตู้ซื้ออุปกรณ์อ่ะโอ้โหยิงโคตรมันเลยนะพี่บอกนะไปลองดูได้นะครับสำหรับคนที่มี skin ปืน เอ็ม โฟร์ สีชมพูนะครับผมกับสีฟ้าเนี่ยสองสีเนี่ยเออนี่นี่บวกอัตราการยิงยิงโอ้โหโคตรมันอ่ะถ้าเกิดอัพเป็นเวลสามนะที่ตู้นะลองลองลองหาพี่โมยิงมันจริงเหมือนปืนกลนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของชุดที่มาเอ้าไม่ใช่อันนี้อ๋อกดผิดนะครับผมมันมันมันไปนะชุด Free Fire Max นะน่าจะหมดกิจกรรมมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของชุดนินจากันนะครับผมนี่ชุดนินจาก็เป็นประมาณนี้เลยถือว่าสวยเอออาจจะลุงลังนิดหน่อยแต่ก็ใครอยากได้ก็ไปจัดได้นะครับผมกับกิจกรรมนี้นะครับผมปั่นไวไฟคูณร้อยนะครับผมไม่รู้ว่ามันน่าจะเป็นกิจกรรมที่เมื่อก่อนมันมีตัวนี้มาแจกอ่ะเนยไม่ไม่ได้แจกก็คือเป็นกิจกรรมของไอ้ตัวเนี้ยวิ่งวิ่งเนี่ยอ่ะก็จะเป็นทางด้านของแพ็คนินจานะครับผมซึ่งนินจาผู้ชายเล่นในนั้นนะครับผมและชุดนินจาผู้หญิงสามารถเล่นใน Lucky Royale นะครับซึ่งเป็นตู้สุ่มกาชาเหมาตู้ทั้งหมดพันกว่าเพชรนะครับถ้าเหมาตู้นะครับผมขอบอกเลยนะครับไม่ธรรมดาเลยมาเดี๋ยวเรามาลุยทางด้านของกิจกรรมวีนอมดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยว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 ขอคุยทางด้านของนี่ดีกว่านะครับผม นี่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับผมหรือขอตักตะหนึกเอ้ยตักตะหนึกอะไรนะเตือนนะครับผมก็คือทางด้านของตะลุยโหมด สี่ วี สี่ แผนที่ใหม่เนี่ย คือ ice wall ฟรีมันอยู่ไหนครับผม เออพี่ไปดูไล่ดูจาก GM มานะครับ GM ก็บอกว่าอ่าน่าจะเลื่อนนะครับผมทางด้านของ ice wall ฟรีกิจกรรม Free Fire Max นะครับผมซึ่งงงไหมมันหายไปนะครับผมเป็น ice wall ใหม่สีเขียวๆเลยนะครับผม ซึ่งมันจะมี ice wall เข้ามาก่อนไงมันก็เลย เลื่อนไปก่อนนะครับผมมาและย้ำนะครับผมอันนี้กิจกรรมอันนี้นะครับคือดีนะครับกล่องสุดท้ายคือกล่อง เอฟ เอฟ วัน นะครับซึ่งจะมีทางด้านของการแจกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น skin ปืนอ่าตัว อ่า skin skin ปืนแล้วก็มี อะไรอีกอะ อ่าตัวละครด้วยนะครับผมอยู่ในกล่อง เอฟ เอฟ วัน ก็ต้องลงเล่นกับเพื่อน ยี่สิบ ตาก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรม Free Fire Pro League Detect นั่นเองนะครับซีซั่นห้านะครับผมเออเออไม่ธรรมดาเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้จะแข่งขันไปเรื่อยๆนะครับยาวไปเลยนะครับผมและขอบอกเลยว่าอะไรเอ่ยว่าอะไรว่าจะมีทางด้านของไอเทมแจกฟรีมาอีกเยอะแยะเลยนะครับผมกับนี่เลย Free Fire Pro League นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยทางด้านของกิจกรรม Venom ดีกว่านะครับผมซึ่ง collab ล่าสุดเริ่มวันนี้ครับซึ่งจิตวิญญาณแห่ง Venom นะครับซึ่งมาวันนี้นะครับผมอ่าอ่าเข้าใจไหมมาวันที่สิบก็คือวันนี้ใช่ไหมแต่พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นการสุ่มๆอะไรประมาณนี้เป็น skin รถนะครับผมเออเป็น skin รถจิตวิญญาณแห่ง Venom นะครับผมมาวันที่สิบเลยนะครับผมน่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรสุ่มๆเนี่ยแหละพี่คิดว่าไม่น่าจะได้ฟรีหรือได้ฟรีพี่ก็ไม่รู้นะก็ไม่รับประกันนะครับแต่ภารกิจเงามืดคืบคลานเนี่ยพี่ขอบอกเลยว่าได้ได้ฟรีนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับน้องๆสายฟรีนะครับผมทุกคนเลยพี่ก็สายฟรีนะครับผมแล้วที่สิบหกก็ login ก็ได้กระเป๋านี่เลยเป็นหน้าของโทเค็น Venom นะครับผมซึ่งถ้าใครดูหนังก็เอ็ดดี้อะไรนะพระเอกชื่ออะไรนะเอ็ดดี้ I am Venom เออมันไม่เหมือนนะคือคือพี่ก็ดูมาแล้วพี่ก็อินนิดนึงนะก็ทำการเก็บทางด้านของโทเค็นตัวนี้ครับซึ่งจะเริ่มวันที่เท่าไหร่เอ่ยเริ่มวันที่สิบสามตีสี่นะครับผมยาวยันถึงยี่สิบห้าตีอ่าวันที่ยี่สิบห้าก่อนตีสี่นะครับก็จะจบสิ้นสุดกิจกรรมก็เก็บไปวันละสี่นะครับสี่ สี่ สอง แปด สี่ สามเท่าไหร่ก็ว่ากันไปสี่ สี่ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งจะใช้ทางด้านของแลกชุดกับกล่องศพนะครับผมทางด้านของโทเค็นวีนอมนะครับผมก็เก็บไปเรื่อยๆก็คือง่ายๆลงเล่นสามรอบฆ่าศัตรูก็คือสังหารศัตรูห้าตัวแล้วก็ลงเล่นอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับผมก็คือแล้วก็เล่นกับเพื่อนหนึ่งรอบนะครับผมโอ้โหโคตรชิลบอกเลยวันหนึ่งน่าจะเล่นเกมเกินเกินหนึ่งชั่วโมงนะครับผมและถ้าเกิดครบปุ๊บต้องใช้กี่อันนะครับถึงจะแลกได้นี่เลยนะครับผมนี่เลย ก็ทำการแลกนะครับทั้งหมดยี่สิบโทเค็นเท่านั้นครับก็จะได้กล่องวีนอมนะครับผมโอ้โห ดูดิดูดิเป็นกล่องไม้ย้อมสีเป็นรูปลายเวนอมกัดกันนะครับผมเป็นเอเลี่ยนไงพี่เลยบอกให้มันกัดกันนะครับผม อ่าเป็นกล่องที่สวยเลยครับกล่องดวงใจเวนอมและพลาดไปไม่ได้สำหรับน้องๆสายฟรีก็คือชุดนี้เลยนะครับชุดวีนอมนะครับแจกฟรีด้วยนะครับผมปรบมือครับผมโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมแจกฟรีมีแมสเวนอมด้วยมีเสื้อด้วยโอ้โหโอ้โหอะไรมันจะดีขนาดนี้ทรงผมเหมือนครอบบ้าอีกนะครับผมโอ้โห สำหรับคนที่อยากได้ผมตั้งครับงานนี้ได้แล้วนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับผมก็คือได้ทั้งเซตเลยนะครับผมเซตวีนอมนะครับผมซึ่งหนังเข้าวันที่สิบหกนะครับผมดูดิโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับผมดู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 มีแมสด้วยสำหรับคนที่ชอบถอดเสื้อหรือแต่งตัวแบบไหนคือโอ้โหแฟชั่นมันโคตรได้นะครับผมมีแมสด้วยแมสเวนอมนะครับผมไม่ธรรมดาเลยนะครับและดีใจด้วยครับน้องๆสายฟรีได้กันทุกคนแน่นอนครับถ้าเล่นตามที่พี่บอกนะวันที่สิบสามเป็นต้นไปถึงยี่สิบสี่เลยนะครับผมยาวๆเลยก็นำมาแลกครับเก็บไปเลยวันละสี่เริ่มวันที่สิบสามเนี่ยเล่นเลยนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า หกเก็บไปเรื่อยๆครับเผื่อมันใช้แลกอะไรอีกนะ <coughs> ก็เกี่ยวกับทางด้านของโทเค็นวีนอมตัวนี้ใช้หมดยี่สิบโทเค็นนี่เลยเริ่มวันที่สิบสามนะครับผมยาวจนถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเลยอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมและวันที่สิบหกนะครับ login เข้ามารับกระเป๋าฟรีอีกนะครับสำหรับคนที่ไม่มีแล้วก็วันที่สิบหกก็รับหมวกกันน็อกวีนอมอีกโอ้โหอะไรมันจะเท่ขนาดนั้นครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับผมกับกิจกรรมนี้คือมันทำมาเพื่อสายฟรีโดยเฉพาะนะครับผมโอ้โห แหมเสียงสั่นเลยนะครับผมไม่ธรรมดาเลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับย้ำนะครับผมลองเล่นสามรอบนะครับผมแล้วก็ฆ่าศัตรูอีกเท่าไหร่ห้าคนลงเล่นหกสิบนาทีแล้วก็ลงเล่นกับเพื่อนหนึ่งครั้งก็วันต่อวันก็จบนะครับเก็บวันละสี่โทเค็นไปเรื่อยๆยาวจนถึงยี่สิบห้าเลยนะครับผมอ่ะแล้วขอเน้นย้ำนะครับพรุ่งนี้นะครับผมเริ่มทำการภารอ่าเริ่ม เล่นได้เลยนะครับกับกล่อง เอฟ เอฟ วัน ครับซึ่งมันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าใครจะได้อะไรแล้วมาเม้นบอกพี่หน่อยนะว่าเออใครได้ตัวละครมั่งใครได้อะไรมั่งใครได้อะไรมั่งเดี๋ยวมาบอกพี่หน่อยนะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นไอเทมจากอนาคตที่น้องๆสายฟรีน่าจะชอบนะครับผมอ่าพี่ก็ชอบพี่ก็สายฟรีนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับและ Free Fire Max ก็จะจบวันอีกยี่สิบสามชั่วโมงก็น่าจะพรุ่งนี้ก็น่าจะจบแล้วเช้ามาก็จบแล้วนะหกโมงพรุ่งนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับกับกิจกรรม Free Fire Max นะก็บอกลาไปใครได้ชุดได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอสุ่มตัวนี้ซะหน่อย Lucky Royale นะแฟชั่นตัวนี้นะครับผมจะยอมเสียเงินเลยนะครับผมดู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  โอ้โหดูดิเกลือชิปเป่งคือคนอื่นอะเปิดทีสองทีออกดูดิพี่จะเท่าไหร่ปึ๊บปึ๊บหกสิบแล้วนะหกสิบแล้วนะครับผมดูดูดูร้อยสามสิบแปดครั้งแล้วนะครับผมโอ้โหดูดูดู อือ ดูต่อไปร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็ร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับผม โอ้โห โอ้โห อ่ะ น่าจะออกกันแล้วมั้ง หมดไปสองหมื่นแล้วเนี่ย ตุ้ม เรียบร้อยนะครับผม ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับไอ้ชุด อ่า อะไรดีอะ หมอลำนะครับผม พี่ก็ตั้งให้นะครับผม ซึ่งก็สวยดี ทั้งชุดไม่ได้ชอบอะไรเลยครับ ชอบแค่กางเกงสีแดงแค่นั้นครับผม อ่ะ ก็มานี่เลย เดี๋ยวลองแต่งตัวให้มันเข้าดีกว่านะครับ <coughs> ดู เอาออกให้หมดครับ ยกเว้นกางเกงเนี่ย ลองไปใส่กับหมวก F แล้วก็เสื้อแรงนะครับ ซีซั่นสอง หรือซีซั่นสาม พี่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะ โอเค โอ้โห มัน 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 มันจี๊ดไปว่ะ มันจี๊ดไป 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 เออ ปี มันจี๊ดไปนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็ไม่เป็นไร เอาออก <coughs> เอาออก เอากางเกงออกก่อน ไม่โอเค หรือเปลี่ยนเสื้อดีว่า เอาลองเสื้อแดงดิ ถ้าเสื้อแดงจะเป็นยังไงนะ เสื้อแรงแดงนะครับผม <coughs> เป็นฮู้ดเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวลองดิ มันจะแดงทั้งตัวไหม เดี๋ยวดูก่อน มันจะเด่น มันจะเด่น นี่นี่เจอแล้วครับ แบบโหโหแดงแป๊ดเลย แดงทั้งตัวเลยนะครับผม <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นชุดอะไรก็ได้ เออ ก็ประมาณนี้เลย ก็ฝากไว้ด้วยกิจกรรม Venom นะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมนะครับ กิจกรรมเริ่มที่ สิบสามกับสิบเอ็ด นะครับผม ลุยเลย